กระถางต้นไม้ ลวดลายใหม่ ตอนนี้ ปลูกต้นไม้ ประดับ สังเวชนียสถานวัดโป่งชัย เป็นลวดลายกระถางที่แปลกตา ทำมาจากเศษผ้า เก่าเศษผ้าห่มเก่าๆนำมาชุบ กับซีเมนต์ผสมทราย เสร็จแล้วก็ คว่ำลงไปบน ต่อไม้ขอนไม้หรือว่าภาชนะอื่นใดก็ได้ที่คว่ำลงไป ก็จะเกิดเป็นลาย ลายผ้าเป็นจีบๆตามธรรมชาติของผ้าที่ยับ หลังจากปูนแห้งก็ นำมา หงายขึ้น เป็นกระถางปลูกต้นไม้ ประดับ ได้สวยงาม ลวดลายสไตล์ใหม่ที่แปลกตาไป ลวดลายก็จะมี ไม่ซ้ำ คล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกัน เพราะว่าแต่ละแบบแต่ละพิมพ์เกิดขึ้นเอง จากการ ยับของผ้าเป็นจีบๆดูแล้วแปลกตาสวยงาม ถ้าใครสนใจก็ นำไปทำดูนะครับ